ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาในคลิปแต่งตัวกันอีกแล้ว ตามที่ทุกคนขอกันเข้ามานะคะ คลิปนี้คือบิงจะมาแนะนำร้านเสื้อผ้าเปิดใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นร้านที่บิงมาช็อปบ่อยอยู่ เป็นร้านชื่อว่า gentlewoman นะคะเขาก็เพิ่งเปิดอยู่ที่สยามสแควร์วัน ซึ่งร้านนี้เนี่ยที่เราจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยคือมันเป็นเสื้อผ้าที่สามารถ
ใส่ได้ทุกสไตล์ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย
ใส่ทุกวัยใช่ก็คือทางลุคทำงาน ปาร์ตี้ ชิลๆวันหยุดกับเพื่อน เอ้ย
อะไรก็ได้
มีทุกสีเลยอะ่ะ ก็เดี๋ยวพาเขาไปดูว่าในร้านมีเสื้อผ้าสไตล์ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเลือกเป็น 7 วัน 7 ลุคให้ดูแบบสวยหรูดูแพง
ใช
ด้วยเสื้อ่ผ้าที่ราคามันไม่ได้แพงเวอร์ แต่ว่าใส่ออกมาเนี่ยบิงขอบอกเลยว่าออกมาแล้วจะมีสไตล์แบบดูแพงจริงๆ ส่วนปื้มเนี่ยคือใครยังไงหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักน้องน้องเนี่ยเป็นนางแบบของร้านเสื้อผ้าออนไลน์แบบที่เกือบทุกร้านจะต้องเรียกใช้บริการนะคะ
ปะ
น้องโชว์ปลื้มนะคะ
<laughs>
Instagram อะไรเอาขายหน่อยขาย
CHOPLUEM นะคะ
ตามไปกด follow กันได้นะคะ วันนี้ก็เลยชวนน้องมาเลือกร่วมคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าบิงคนเดียวก็อาจจะเอาไม่อยู่ไงร้านเขามีหลายสไตล์มาก ซึ่งอาจจะเป็นสไตล์น้องเขาด้วยปาปาปา สำหรับวันนี้นะคะ เสื้อผ้าที่เราจะมาเลือกกันเนี่ยที่บิงจะแนะนำ trick ด้วยก็จะเป็นทั้งลุคของเพื่อนๆ คนไหนที่ request มาเรื่องของเพิ่งเรียนจบหาชุดใส่ไปทำงานอยู่ ก็เดี๋ยวมาแนะนำในร้านนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นลุคประมาณแบบว่าใส่ชิวๆเนาะว่าปกติเราสองคนน่ะมี
เออ
trick การเลือกเสื้อผ้ายังไง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยจะพาทุกคนไปเลือกเสื้อผ้า 7 วัน 7 ลุคที่
หรูหราหมาเห่ามาก
ใช่ก็คือจะเน้นความหรูหราหมาเห่า <laughs> แต่ว่าเงินในกระเป๋าเราก็ต้องไม่ฟีบไปด้วยนะ
ๆใช่
<laughs> วันนี้จะพามาดูแล้วก็เป็น 7 วัน 7 ลุคอีกอย่างหนึ่งที่เลือกวันนี้จะเป็นลุคที่สามารถใส่ได้ตั้งแต่เช้าทำงานยันแบบเลิกงานเลยอะสามารถไป
ใช่ เลิกอะ ยันไปปาร์ตี้เออ
คือใส่ได้ทั้งวันนะเอาแบบนี้ดีกว่าโอเคไปเลือกกันเลยดีกว่าเอาเป็นวันจันทร์ก่อนนะวันจันทร์ ต้องบอกสไตล์ก่อนว่าปกติเราสองคนแต่งตัวยังไงบิงจะเป็นคนแต่งตัวให้มันแล้วแต่อารมณ์อะคือจะไม่ได้ fix อะไรเป็นพิเศษหวานก็ได้ street ก็ได้แต่ว่าหวานในที่นี้คือก็จะไม่ได้ฟุ้งฟิงมากก็คือยังคงเป็นหวานที่ไม่มากจนเกินไปเดี๋ยวนี้ก็จะชอบใส่เป็นพวกเสื้อยืดกางเกงอะไรรู้สึกว่ามันค่อนข้างง่ายดีแล้วก็ใส่ได้กับทุกวัน
ส่วนปื้มนะปื้มเป็นคนแบบว่าแต่งได้ทุกสไตล์เลยแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้แบบหวานจัดอะไรเงี้ยแต่คือก็เป็นหวานที่เข้าใจได้เหมือนกันส่วนใหญ่ปื้มจะเป็นคนแบบคิดแบบล่วงหน้าหนึ่งวัน
ใช่เหมือนกัน
เออหนึ่งวันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรสมมติว่าพรุ่งนี้เป็นโจทย์แบบว่าฉันจะหวานอ่ะพรุ่งนี้ฉันก็จะหวานอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้คิดชุดเผื่อไว้พี่ต้องใช้เวลาในการเลือกเสื้อผ้านานมาก
คิดนานมากเครียดมาก
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นก็จะผ่านไปหลายชั่วโมงแต่ว่าปกติเนี่ยคืออย่างพี่เนี่ยจะไม่ใส่โป๊โป๊ไง
เออแต่
เพราะว่าพี่เป็นคนตัวเล็กไงพี่ก็ต้องดูหุ่นเนี่ยหุ่นเขาหุ่นดีมากเขาสูงกว่าบิงเยอะอะเดี๋ยวถอดส้นสูง
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
วัดเลยความสูงมันแตกต่างกันมากจริงๆ <laughs> โป๊ก็ใส่
เออ
น้อยชิ้น
น้อยชิ้นชอบเพราะขี้ร้อนมาก <laughs> แต่ว่า นั่นแหละก็ต้องแบบ
เรียบร้อยได้ไหมเรียบร้อย ก็ได
ก็ได้แต่ว่าแบบอึดอัดมันเยอะไปหมดเออ
้เออ <laughs> พี่ว่า Monday ได้แล้ว Monday ของเราอะเป็นสีเหลืองไหนๆปื้มก็จะเป็นลุคแบบว่าคนทำงานแล้ว
มันเดย์
ส่วนบิ๊กเนี่ยบิ๊กจะขอเลือกให้ตัวเองเป็นสไตล์เด็กสาวเพิ่งเรียนจบเด็กสาววัยมหาลัยว่าใส่ยังไงบ้าง
เออ
ไปเลือกกัน ดูก่อนคือส่วนใหญ่ก็จะคงคอนเซ็ปต์ว่าวันจันทร์อะสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีที่เราดูมีความสุขเฮ้ยอันนี้พี่ว่าได้
เออน่ารัก
บอกราคาก่อนอันนี้ตุ้มเท่าไหร่
ของปื้ม1,590แต่มันคือ blazer นะทุกคน
คือราคาโอเคมาก อย่างเช่น blazer ราคา 1,590 เนี่ย จริงๆ blazer เป็นอะไรที่บิงแนะนำให้ซื้อที่มันมีราคาที่โอเคหน่อยแนะนำให้ดู cutting มันจะดูแพงไปเลยนะ
โอเคหน่อยเออ
อย่างกางเกงแกว่าไงปกติแกเลือกไงกางเกง
คือกางเกงปื้มว่าคือทรงด้วย cutting ด้วยแล้วเนี่ยสไตล์ด้วยคือเป็นอะไรที่ good combination อะ
เออคือมันเหมาะกันอะคือเขาไปจัดเป็นเซตกันอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าส่วนใหญ่ปกติถ้าเวลาบิงเลือกกางเกง เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างตัวเล็กอยู่แล้ว ก็ข้อจำกัดมันค่อนข้างเยอะใช่ป่ะบิงจะเลือกกางเกงที่ขาไม่ยาวจนเกินไปอะต้องเป็น cutting ที่พอดีเป๊ะอะคือบิงจะไม่ชอบใส่กางเกงที่ cutting ไม่ดี โดยเฉพาะชุดที่ใส่ไปทำงานก็จะต้องมีความเป๊ะนิดนึง แต่อย่างเสื้อยืดอันเนี้ยคือโอเคนะเราว่าอ่ะต่อไปกางเกงสีเหลืองเมื่อกี้เห็นแบบๆกางเกงสีเหลืองนี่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 เป็นไงโอเคปะสำหรับบิงรู้สึกว่าสีเหลืองวันจันทร์ใส่แบบนี้ก็ได้
อ่ะ ดี
ถ้าเป็นวันที่เราไม่ได้จะไปไหน ก็ดูมีอะไรคือกางเกงมันก็ไม่ได้เรียบๆอย่างกางเกงอะราคา
เออ
990
990เสื้อ590
ใช่ปะเดี๋ยวลองไปเปลี่ยนเลยไหมหรือจะเลือกเป็นกองไปก่อนช่างกล้องว่าไง เลือกไปเลยเหรอ ทุกวันเลยนะ โอเคปะ
โอเคปะ
ต่อไปเดี๋ยวบิงจะเลือกชุดสำหรับวันอังคารนะคะ ปกติเป็นวันที่ 2 ของอาทิตย์เนี่ยสำหรับบิงบิงคงเลือกใส่เดรสอันนี้ละกัน พอดีว่าเราเห็นรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับคนตัวเล็ก แล้วมันก็จะดูไม่ได้แก่มากยังดูแบบวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ย อันไหนอะหยิบอันไหนอะ free size เดี๋ยวบิงจะเลือกเป็นเดรสอันนี้ ซึ่งจริงๆใส่เดรสอันนี้อย่างเดียวอะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย blazer มาหนึ่งมาลูก คุณน้องหยิบ blazer มา ได้เนาะเลิศอะรู้สึกมีอะไรขึ้นมาเลยอะคือรู้สึกว่าใส่แบบเนี้ยมันทำให้ดูแพงขึ้น จะบอกว่าร้านเนี้ยอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ว่าทุกคนควรพาเพื่อนมาช็อปด้วย ใครจะมากำลังจะทำงานเนี่ยจับมือกันมาเลยนะคะ ที่นี่เขาจะมีราคาเป็น step pricing อะคือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร เขาก็จะมีราคาสำหรับ 1 ตัว
สามตัว
5 ตัวเอยซึ่งแบบมันเป็น
อืม
step ให้เลยอะคือเราไม่ต้องมาคิดอะคือเขาคิดให้แล้วอะเหลือเท่าไหร่บ้าง
ใช่ ปกติราคา1,590บาทแต่3ตัวเนี่ย1,370บาท5ตัวก็ถูกลงไปอีก1,290บาท
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมากับเพื่อนเนี่ยอย่างบิงอะซื้อชุดหนึ่งก็ 2 ตัวแล้วใช่ปะแล้วเพื่อนอะอีก 2 ตัวเนี่ยก็คุ้มนะคือถือว่าลดไปหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่จะทำให้เราสวยและประหยัดและประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยเลิศ ปื้มชอบโทนสีไหนเขียวไหนพี่ว่าเขียวนี้
นี่ เออ
ใช่เห็นว่าเราจิ้มเหมือนกันต้องเขียวนี้ คือไม่ได้ตั้งใจจะเลือกจันทร์อังคารพุธให้มันเป็นสีเขียวนะ
ได้
แต่รู้สึกเฮ้ยมันน่ารักดีอ่ะ อันนี้เหมาะกับลุคที่แบบไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำงานก็ได้อะคือไปกับเพื่อนอ่ะอาจจะเป็นสาวๆที่ว่างงานอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรทำใส่ตัวเนี้ยคือจบนะ
เขียวโอเค
อันนี้ใส่ไปงานก็ได้ป่ะตอนกลางคืน
ใส่ไปงานก็ได้นะจริงๆ
งานแต่งได้ป่ะได้
ก็ได้เออ
เออก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่น อ่ะต่อไปตาของพี่อันนี้ไหม ได้ปะ
ได้นะ
จะลองเปลี่ยนตัวเองเป็นลุคทำงานบ้างทำงานจ๋าๆเลยนะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นตำแหน่งผู้บริหารไฟแรง <laughs> แล้วเสื้ออะไรเดี๋ยวปื้มมาช่วยพี่เลือก สำหรับลุคสีเขียวที่บิงจะเลือกเนี่ยบิงคิดไว้แล้วว่าถ้าตำแหน่งของบิงเนี่ยอาจจะต้องเป็นผู้บริหารไฟแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นผู้บริหารไฟแรงเราจะต้องแต่งตัวให้มันดูน่ายำเกรงคือจะมาเสื้อชีฟองไม่ได้มันดูไม่น่ายำเกรงนะคะ
ยำเกรง
ตำแหน่งอะไรนะ
ผู้บริหารไฟแรงไม่ใช่ผู้บริหารไฟแดงนะ นั่นมันผัดผักบุ้งไฟแดงเฮ้ย บอกแล้วว่าเขาคิวทองจริงเนี่ยคนโทรตามตลอดเลยนางแบบกิติมาศักดิ์ทุกร้านใช้บริการทุกคนที่เป็นสายช็อปร้านเสื้อผ้าออนไลน์จะรู้เลยว่าน้องอ่ะมาแรงจริงทุกร้านแบบเฮ้ยทุกร้านจริงๆอ่ะคือจะปลื้มไปไหนอ่ะโอเคนี่ได้แล้วนะชุดสำหรับลุคผู้บริหารไฟแรงคือไปทำงานเราก็ใส่สายเดี่ยวได้แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่าถ้าจะไปทำงานเนี่ยหาเสื้อคลุมด้วยจะเลิศกว่าอ่ะเสื้อคลุมมาเสื้อคลุมเสื้อคลุมอ่ะเสื้อคลุมถ้าเรียกอย่างนี้ก็คงไม่โผล่มา ต่อไปวันพฤหัสนี่เล็งไว้ให้น้องตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าบิงเตี้ยแล้วบิงใส่ไม่ได้เสื้อมันลงมากองข้างล่างแต่วันนั้นอะเหมือนน้องเฟนนางเอาไปแล้วนางใส่สวยว่ะก็เลยคิดว่าปื้มต้องใส่สวยแน่ๆเลยอะตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นชุดที่รู้สึกว่าน่ารักมากเหมาะกับเวลาที่ไปไหนไปไหน
น่ารักมาก ทะเล
เปลี่ยนบ้างจากวันทำงานไม่จำเจเนาะจริงๆชุดนี้ใส่ไปออฟฟิศก็อาจจะตกตะลึงได้นึกว่าท้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> วันศุกร์เนี่ยควรเป็นวันที่ส่วนใหญ่อะสำหรับในวัยเราใช่ปะก็ทำงานเลิกงานแล้วเราไปไหน
เที่ยว
โอเคเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นชุดที่ใส่ได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นบิงจะเลือกสีดำๆนิดนึงให้มันเหมาะเวลาไปเที่ยวเพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวผับแล้วเราใส่สีแจ๋นๆมากมันก็จะ
เออ ตกเป็นเป้าสายตา
ใช่
แย่งซีนจบ
ก็นิดนึงอยากเลือกให้ป้าตะกล้องอ่ะเลือกลองเลือกนี้ลองเลือกมาวันศุกร์ตรงไหนตรงไหนที่บอก
อันนี้
อันนี้ใช่ปะ
นะ
เออ
ต้องตาต้องใจตั้งแต่แรกเอาพูดตรง
เออ
<laughs> ใส่คู่กันไปเลยให้เขารู้ว่าเรามาจากที่เดียวกัน
อ่ะใส่คู่กัน อันนี้พี่บิงได้ไหม
ก็ต้องพี่แล้วแหละอันเนี้ย
เออ
เพราะอันยาวๆพี่ไม่น่ารอดขาเนี่ยเลยขาพี่นะโอเคใส่อันนี้ไปทำงานปุ๊บเขาไล่ออกเลย
เออ
<laughs> ไม่แต่จริงๆอะถ้าสมมติว่าเราจะเลือกท่อนบนให้ดูโป๊แล้วอะการที่เราจะ
เออ
mix and match อะคือเราต้องเลือกท่อนล่างให้มันดูไม่โป๊สยบท่อนบนไว้ก็คือด้วยท่อนล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยท่อนล่างที่เราเลือกมาพอยาวปุ๊บมันจะดูไม่น่าเกลียดแล้ว
บ้าง ใช่
แต่ทางนี้ทางนั้นอะเสื้อคลุมมันก็เป็นของที่จะต้องมีอยู่แล้วไงเวลาไปทำงาน
ถูกต้องโอเค
นี่ก็คือทริคการเลือกของเราหรืออันนี้ที่ปื้มหรือจะเป็นอันนี้ไม่แต่พี่ว่าอันนั้นแบบดีกว่าเยอะเลย
เออปุ้มว่าอันเนี้ย
วันเสาร์ปกติไปไหน
อืม ไปวัด
เดี๋ยวของเขาเสียหายวันเสาร์ไปไหนปกติ
ไปวัด
ของพี่อ่ะ
รวยรวย
ทุกวันเสาร์อ่ะพี่จะต้องไปละคาเฟ่หาถ่ายรูป
เออ
ซึ่งปกติเวลาบิงไปคาเฟ่บิงจะดูสีคาเฟ่ก่อนว่าสีคาเฟ่มันเป็นยังไงปื้มก็ใส่คาเฟ่
ตอนเนี้ย เออสายคาเฟ่แต่ปุ้มว่าตอนเนี้ยโทนน้ำตาลกำลังจะมานะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นบิงก็เลยจะหยิบอันนี้เพราะว่าบิงเล็งตั้งแต่เข้าร้านแล้ว มันเป็นเสื้อที่ค่อนข้างมีอะไรนิดนึง อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ดูราคาก่อน อันนี้ราคา 1,290 แต่ถ้าจากดูจากตอนนี้คือพวกเราเต็มไม้เต็มมือขนาดนี้เหลือแค่ 1,090 บาท อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เลือกอันนี้นะไซส์ XS กางเกงน่าจะเข้าอยู่
เออแต่ราคาเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราค่อยขึ้นอีกทีว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอะเนาะ
ป่ะโอเควันเสาร์พี่ได้แล้วเอาวันเสาร์ของ เอาไปหมดละเนี่ย
เอาไปเอาไป
ตอบโจทย์และเหมาะกับวันทำบุญของปื้ม
เออ
อันนี้แหละไซส์ S โอเคเนี่ยคนสูงใส่ได้คือถ้าบิงใส่อ่ะจะยาวเกินไปไงอ่ะดูป่ะจบ
ยาวยาวเออ มา
แต่ถ้าปื้มใส่อ่ะพอดีก็คือเขาค่อนข้างมีหลายสไตล์ทั้งคนไซส์เล็กแบบเราก็มีนะกางเกง XS เนี่ยบิงส่วนใหญ่บิงก็ใส่ได้อย่างกางเกงตัวเนี้ยที่ใส่อยู่ก็ของที่นี่เหมือนกันใส่ได้โอเคสุดท้ายวันอาทิตย์อ่ะไปเหอะมือจำหักละ เอาที่แกอยากได้อ่ะ
เออ
ไปดูหนังนี้ใส่อันนี้
ใส่ชุดนี้ไปดูหนัง สบายสบายจริงๆ
ไม่คือเดี๋ยวนี้เสื้อที่เป็นทรงเนี้ยเขาฮิตเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามันเอาสอดไว้กับเอวสูงแล้วเสื้อมันจะไม่ย่นออกมาเว้ยคือมันก็เลยเป็นอะไรที่ฮิตมันจะเป็นเหมือน
เออ
bodysuit เบาๆปะ
ถูกต้อง
ซึ่งแกก็ใส่ปะอย่างเงี้ยใส่อยู่แล้วนี่ใส่กางเกงเอวสูงมันจะสวยมาก
ใส่ใส่ สวยมาก
ได้ปะ
ได้
เออเลิศ
เปิดบนเปิดล่าง
ถือกระเป๋าอีกสักใบรองเท้าผ้าใบเหมาะกับวันอาทิตย์มากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกเราได้กันเป็นไงบ้าง
เยอะอลามเขาเรียกว่าอะไรล้นหลาม
ที่พร้อมที่จะเปลี่ยนให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวระหว่างที่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวบิงจะพูดให้ฟังด้วยแล้วกันว่าทำไมถึงเลือกชุดนี้ชุดนี้มาเนาะเผื่อใครยังไม่มีไอเดียในการเลือกเสื้อผ้าไปทำงานหรือว่าเลือกเสื้อผ้าไปเที่ยวนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนพร้อมๆกันเลยค่ะไป ก็อย่างบิงเนี่ยที่เลือกลุคนี้มาก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นลุคที่ค่อนข้างต่างกันนะวันจันทร์ของทั้งสองคนของบิงเนี่ยจะเป็นลุคที่ออกแนวเด็กๆนิดนึงเด็กมัธยมเด็กมหาลัยก็สามารถใส่แบบนี้ได้มันค่อนข้างง่ายแต่ว่ายังดูดีอยู่นะคะก็คือใส่สามารถใส่ไปเดินห้างได้สามารถใส่ไปกินข้าวได้ก็เป็นชุดเรียบๆเสื้อยืดกับกางเกงสีเหลืองหยิบมา mix and match กันหนึ่งตัวก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้แล้วก็ถือว่ามีอะไรมากๆส่วนของปื้มเนี่ยน้องทำไมถึงเลือกลุคแบบนี้ส่วนตัวพี่ว่าลุคเนี้ยมันค่อนข้างเหมาะกับปื้มมาก
ปื้มชอบลุคนี้มากเพราะว่ามันเป็นแบบแนวแฟชั่นนิดๆแล้วก็เป็นแนวที่แต่งตัวแบบว่าไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่คือสมมติว่าอันนี้สำหรับคนที่ใส่ชุดทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะแบบมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยชุดเนี้ยตอบโจทย์มากวันจันทร์
ใช่แล้วก็ลายแบบเนี้ยเขาก็กำลังฮิตอยู่ด้วยช่วงนี้ถือว่าเป็นลายที่ค่อนข้างแฟชั่น
ใช่กำลังฮิตมากๆเรียบร้อยแล้วก็มี attitude มี character ด้วยเออแล้วก็แฟชั่นอีก
ก็นี่วันจันทร์ของทั้งสองคนนะคะ ก็จะเลือกมาให้ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปเนาะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันที่วันอังคารปะ สำหรับวันที่ 2 ของอาทิตย์นะคะ วันอังคารเนี่ยบิงก็เลือก match เป็น blazer สีชมพูนะคะ กับเดรสข้างในเป็น mini dress ลายจุดนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เดรสค่ะ มันเป็นเสื้อแต่ว่าเนื่องจากว่าบิงเตี้ยนะมันก็เลยกลายเป็นเดรส อันเนี้ยเดรสตัวนี้จะมีลูกเล่นคือตรงข้างหลังอ่ะมันจะผูกเป็นโบได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชุดเนี้ยบิงว่าพอแต่งรวมๆออกมามันจะมีความรู้สึก feeling แบบคุณหนูนิดนึง คือออกแนวแบบเหมาะกับการไปร้านอาหารหรือว่าโรงแรมหรูๆไปทานข้าวกับผู้ใหญ่ชุดแบบเนี้ยแต่งไปได้เหมาะมากหรือว่าไปอีเวนต์ก็ได้นะคะ ใส่ทำงานก็ได้แต่อาจจะสั้นไปนิดอาจจะมีการ match ด้านล่างเข้ามาอีก แต่ว่าโดยรวมลุคนี้เนี่ยใส่ได้ day to night ของบิงตอนกลางคืนเนี่ยสามารถถอดแจ็คเก็ตอันนี้ออกไปได้ แล้วก็กลายเป็นเดรสสีดำลายจุดธรรมดา ซึ่งมันก็ให้ feeling ที่เก๋ๆอ่ะสามารถใส่ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้นะคะ หรือว่าไปดินเนอร์ต่อก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคนะคะ ที่เรา recommend คือเรียบหรูแต่ดูมีอะไรสไตล์คุณหนู อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติทุกคนเนี่ยบิงแนะนำไว้เลย ถ้าสมมติใครที่ชอบใส่เสื้อคอเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีความข้างหลังเป็นโบผูกอ่ะบิงแนะนำให้มัดผมประมาณนี้นะ มันก็จะดูไม่เยอะจนเกินไป ส่วนทรงผมเนี่ยได้ inspiration มาจากคิมมีโซชุดนี้นะคะ blazer เนี่ยก็ราคาเต็ม 1,590 ถ้าซื้อครบ 5 ชิ้นก็จะเหลือ 1,290 พี่เขาบอกว่าจะถูกกว่าประมาณ 15%นะคะ ก็หลายร้อยอยู่ ส่วนเดรสข้างในนะคะ ราคาก็ 1,090 ถ้าซื้อ 5 ชิ้นก็เหลือตัวละ 890 เดี๋ยวบิงจะขึ้นราคาให้นะคะสำหรับทุกชุดที่เราเปลี่ยนออกมาก็จะเป็นราคาสำหรับ 5 ชิ้น จะเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วกันเนาะ สำหรับวันพุธที่บิงกับปื้มเลือกมานะคะ อย่างของบิงเนี่ยจะเป็นลุคอย่างที่บอกไปผู้บริหารไฟแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดจะมีความให้ดูแบบว่ามีสง่าราศีนิดนึง ก็จะดูไม่กิงกองกิงของแก้วนะ ข้างในจริงๆแล้วมันเป็นสายเดี่ยว มันสามารถใส่ได้แบบว่า day to night อย่างตอนกลางวันอย่างเงี้ย ถ้าเราไปทำงานเราอาจจะมีเสื้อคลุมสักหนึ่งตัวนะคะ คลุมเวลาไปทำงานก็จะดู
ดูน่าเกรงขามเออ
นิดนึงเวลาไปแบบคุยงานอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนถ้าตอนกลางคืนปุ๊บเลิกงานเพื่อนโทรมานัดปุ๊บเนี่ยเราก็สลัดทิ้งไปเลยค่ะ เราก็จะลุคสายเดี่ยวสีฟ้ากับกางเกงสีเขียว ซึ่งถามว่ามันก็เป็นสีที่สามารถไปด้วยกันรอด
ถูกต้อง
แล้วก็ match กับรองเท้าสีครีม ส้นสูงส้นเข็มเนี่ยรับรองว่ายังไงก็เกิดสำหรับใครหาชุดทำงานเนี่ยบิงว่าลุคแบบเนี้ยก็ได้เลยนะ เหมาะมากกับการไปทำงาน กางเกงเขาค่อนข้าง cutting เนี้ยบแล้วอีกอย่างหนึ่งคือกางเกงทรงเนี้ยใส่กับส้นสูงแล้วมันจะออกมาค่อนข้างสวย เพราะมันเป็นทรงแบบว่าขาเต๋อๆนิดนึง คนที่ตัวเล็กๆเนี่ยใส่แล้วน่าจะสวย
สำหรับลุคนี้นะก็สำหรับใครที่แบบว่าไปทำงานก็อาจจะหาเสื้อคลุมนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดไปงานแต่งต่ออย่างเงี้ยเขาก็แต่งกันน้อยๆแล้วว่าเดี๋ยวเนี้ย
คือจริงๆแต่งแบบนี้มันก็จะดูเป็นคนที่ค่อนข้างมินิมอลแต่ดูมีอะไรเหมือนกัน คือใส่ออกมาแล้วมันจะดูตัวเล็กดูหุ่นดีขึ้น เพราะมันเก็บทรงแบบ แล้วยิ่งมันเป็นกางเกงด้วย ซึ่งมันเหมาะกับท่อนบนมาก คือท่อนบนมันโป๊แล้วอะท่อนล่างมันก็ควรจะเป็นขายาวสำหรับเรานะ เพราะถ้าสมมติเรามาใส่เกาะอกทั้งบน แล้วก็กางเกงข้างล่างสั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูไม่สุภาพ อันนี้ก็ยังดูมีความสุภาพอยู่
อ่ะวันนี้ก็คือวันพฤหัสเนาะอยากจะแต่งลุคหวาน แล้วก็อยากจะมีความแบบว่ากิ๊บเก๋ยูเรกาก็คือต้องใส่รองเท้า sneaker match กับอันนี้จะได้ดูไม่หวานจัดแต่มี sneaker มาตัดอะไรอย่างงี้เออปื้มว่าแบบปื้ม recommend มากๆ เพราะว่ามันน่ารักมาก สาวหวานก็ใส่ได้หรือว่าน้องๆคนไหนที่กำลังเรียนอยู่เงี้ยก็ใส่ได้เพราะว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่โป๊เกินไปนะ ทุกคนคิดว่าแบบมันแหวกเงี้ยใช่ปะแต่ความจริงแล้วมันมีผ้าแบบซ้อนเข้าไปอย่างเงี้ยคือมันไม่โป๊เลย แล้วก็ข้างหลังก็แบบมีโบมาตัดอะไรเงี้ยปื้มว่าน่ารักมากๆ
โอเคค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ เป็นวันศุกร์พอวันศุกร์ปุ๊บเราก็จะต้อง
เปรี้ยว
เพราะว่ามันจะเป็น Friday night นะคะ เพราะฉะนั้นชุดที่เราหยิบกันมาวันนี้ก็จะเป็นชุดที่ค่อนข้าง
ก็
mix and match กันของบิงจะเป็นเดรสยาวประมาณเข่าเนื่องจากว่าเราเตี้ยด้วยแหละ จริงๆ ถ้าคนสูงใส่ก็น่าจะสั้นกว่านี้เนาะส่วนของปื้ม
ปื้มเป็นแบบว่าเปิดท่อนบนแต่ว่าปิดท่อนล่าง ก็ดูมีอะไรมีลูกเล่น
คือสวยหรูดูแพงถ้าแต่งแบบเนี้ย
ใช่
ใช่ แล้วก็อันนี้คือที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะเป็นผ้าเหมือนแบบมันๆอะพอผ้ามันๆมันทำให้ความรู้สึกดูหรูอะในความคิดเรารู้สึกว่าเออมันจะดูมีกิมมิคมากกว่าผ้าที่แบบแดงธรรมดา
เออ
แล้วอันนี้ก็มีสลับกับพวกลูกไม้สีดำด้วย มันก็ยิ่งเสริมทำให้รู้สึกเฮ้ยมันได้ว่ะเหมาะกับ Friday night ไปผับก็เป็นไง
อืม เปรี้ยวแซ่บเซ็กซี่
ส่วนอย่างชุดบิงอย่างเงี้ยเป็นเดรสอย่างเงี้ยถือว่ามันจะดูเรียบๆแต่ว่าบิงว่ามันสามารถใส่ไปงานก็ได้เนาะอย่างเช่นเวลาบิงมีออกอีเวนต์อะไรแบบเนี้ยชุดแบบนี้มันก็เหมือนหยิบมาตัวเดียวแล้วก็จบเลยก็ถือกระเป๋าใบหนึ่งใส่รองเท้าส้นสูง แค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้ว ก็ดูมีอะไรขึ้นมา นี่ก็เป็นลุคพวกเรานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นลุควันเสาร์ของเราทั้งคู่นะคะ อย่างบิงเนี่ยที่บอกตั้งแต่แรกคือวันเสาร์ปกติเนี่ยเราชอบไปคาเฟ่ซึ่งคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็น activity ที่สาวๆไปทำกันอยู่แล้วเนาะคือการไป hang out กับเพื่อนๆในวันเสาร์อย่างบิงเนี่ยเลือกชุดนี้เพราะรู้สึกว่ามันดูแตกต่างจากที่ปกติเราใส่มากคือปกติทุกคนจะไม่เห็นบิงใส่อะไรสไตล์นี้เลยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนลุคด้วย อันนี้ก็เป็นโทนสีที่มันค่อนข้าง earth tone เวลาถ่ายรูปมาเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นอยู่แล้วถูกไหม เพราะว่าคาเฟ่สมัยนี้เขาก็จะเน้นสีสันเนาะ
อืม
การที่แต่งตัวอย่างเงี้ย เอ้ยมันโอเคนะ แล้วก็อาจจะแต่งไปเดทกับแฟนไปกินข้าวกับแฟนเนี่ยก็เลิศอยู่ ก็ถือว่าเป็น complete look ที่ได้โอเคมาก เพราะว่าสีครีมกับน้ำตาลเนี่ยมันไปด้วยกันรอดแน่นอน
ใช่
ก็อย่างเนี้ยข้างบนก็จะเป็นมี detail คือแขนเขาจะค่อนข้างฟูๆข้างนึงส่วนอีกข้างก็จะเว้าแขนเนาะก็จะมีอะไรขึ้นมานะคะเฮ้ยดูเป็นสาวขึ้น
สำหรับลุคของปื้มนะก็จะดูเด็กลงหน่อยเพราะว่าปื้มบอกแล้วว่าปื้มจะไปทำบุญนะเนาะก็ลุคทำบุญก็สะบัดยับก็คือ
แต่สะบัดยับ
everyday is runway นะจ๊ะ hashtag สะดวกแบบนี้ไปทำบุญเราก็ต้องแบบใส่ตามกาลเทศะเห็นไหมปื้มไม่โป๊เลยนะแต่มันคือแฟชั่นอะเราอย่าตกเราอย่าแบบน่าเบื่อจำเจไม่
แต่ว่าเนี่ยลายจุดคือช่วงเนี้ยเขาก็เป็นไงฮิต
ฮิตมากทุกคนคือไม่มีคือบอกเลย out มาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยลายจุดเป็นอีกลายหนึ่งที่ควรมีติดตู้เสื้อผ้าไว้ด้วยนะคะยิ่งเดรสลายจุดแบบเนี้ยมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเล็กน่ารักอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ผ้ามันค่อนข้างพริ้วจริงๆชุดเนี้ยเนี่ยใส่ไปกินข้าวก็ได้เนาะใส่ไปเดทก็ได้หรือว่าใส่ไปทะเลก็ได้เหมือนกันนะชุดสไตล์นี้เพราะมันค่อนข้างพริ้วๆโต้ลมนิดนึงป้าเดี๋ยวไปดูค่ะวันอาทิตย์และวันสุดท้าย
เออ ใช่ โอเค
สำหรับชุดของปื้มนะคะในวันอาทิตย์เนี่ยก็จะจัดไปเป็นสีฟ้าอันนี้มันก็จะมีความแบบสปอร์ตนิดๆเนื่องจากว่าเสื้อมันจะเป็นคณิตนะคะก็คือจะเป็นไหมพรมลายทางส่วนกางเกงเนี่ยก็จะเป็นหัวสีฟ้าซึ่งมันก็ match กับตัวเสื้อด้านบนนะคะแล้วก็ match กับรองเท้าผ้าใบทำให้ลุคเนี้ยออกมาดูทะมัดทะแมงเหมาะกับวันอาทิตย์ที่เราจะไปคาเฟ่หรือว่าเราจะไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นลุคที่แต่งง่ายๆแต่งสบายๆนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่บิงกับน้องปื้มเนี่ยพาทุกคนมาเลือกเสื้อผ้าในร้าน gentlewoman นะคะก็ได้ออกมาเป็นไง
ดีงามมากทุกคน
ก็คือ7วัน7ลุคสำหรับเรา2คนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางในการเลือกการตัดสินใจซื้อเสื้อผ้าของเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านเนาะเพราะว่าทางบิงกับปื้มเนี่ยก็พยายามแนะนำในสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมันใส่ออกมาแล้วมันน่าจะเป็นการ mix and match ที่ออกมาลงตัวนะคะแล้วก็ได้หลายลุคหลายโอกาสด้วยทั้งไปทำงาน
ใช่ ทั้งไปเที่ยวหรือว่าจะไป hang out กับเพื่อนหรือว่า
ปาร์ตี้ก็ได้
ปาร์ตี้
ก็จะบอกว่าร้านนี้เขาก็มีครบอยู่แวะมาดูได้เพราะว่าร้านนี้เนี่ยค่อนข้างเดินทางสะดวก
ตั้งอยู่ที่สยามวันค่ะ ตรงข้ามกับ EVEANDBOY เลย ง่ายมาก
ใช่ก็คือรถไฟฟ้าก็ได้ที่จอดรถก็มีนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยร้านนี้เนี่ยเขาก็สามารถเข้าไปช็อปออนไลน์กันได้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวขึ้นเว็บให้ด้านล่างใครไม่สะดวกมาหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็เข้าไปดูกันได้เลยมีเสื้อผ้าหลายแนวมากราคาอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันไม่สูงอย่างที่คิดเลยคือได้ออกมาเป็นลุคที่สวยดูดีดูแพงแต่ว่าราคาคือจับต้องได้
อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือร้านเนี้ยเขามี step pricing ก็คือยิ่งซื้อมากก็ยิ่งถูกมาก ชวนเพื่อนๆมาช็อปก็คือแบบว่าได้ราคาที่แบบย่อมเยากว่าอีกอ่ะ
ใครว่างก็พาคุณแม่หรือว่าพาเพื่อนมาก็ได้เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเหมาะตั้งแต่วัยรุ่นน่ะจนถึงแบบว่าวัยทำงานหรือว่าคนแบบรุ่นหมาๆก็ได้นะก็แวะกันมาซื้อได้นะคะคุณแม่ก็มีหลายตัวเลยสไตล์ผู้ใหญ่โอเคค่ะสำหรับวันนี้เรากับปื้มก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปแต่งตัวคลิปหน้าว่าจะพาไปทำอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมว่าชอบกดไลค์
ใช่ ใช่กดแชร์
ถูกต้องว่ะ
เออ